สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกลตเป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเอง เราก็ต้องรอ
พี่ๆคิดเห็นกันยังไง เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่า ก่อนอื่นเรามาดู Total Supply กันสักนิดหนึ่งนะครับ Total Supply Luna Classic เป็นไงบ้างนะ สองสาม วันที่ผ่านมาไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ วันนี้นะครับมีการ burn LUNC ไปแล้วนะครับ สี่สิบห้า ล้าน LUNC นะ ก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะ เยอะกว่าวันก่อนๆหน่อยนึงเนาะอ่าวันที่ เก้า นะก็ เมื่อวานนะครับ ก็มีการ burn ไปแล้วตีว่า ยี่สิบสาม ล้านละกันเนาะส่วน วันที่ แปด นะ เมื่อวันซืนนะ ก็ burn ไปแล้ว สามสิบหก ล้าน LUNC นะ ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับ สองสาม วันที่ผ่านมานี้มีวันที่ เจ็ด นะครับ อืม ก็ burn ไปมากถึง ห้าสิบเจ็ด ล้าน LUNC เลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควร ส่วน USDC เป็นไง USDC นะครับ วันนี้ burn ไปแล้ว หมื่นสี่พัน นะครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนเมื่อวานก็ burn ไป สามหมื่นแปดพัน นะ อืม ถามว่ามันก็เยอะไหมมันมันต้องหลักแสนอะ <laughs> ผมยังติดใจกับหลักแสนอยู่ เออ ถ้าถ้าคุณสามารถ burn USDC ได้หลักแสนแล้วคราวนั้นคุณก็สามารถ burn หลักล้านได้ละ อ่า ถ้าถ้าตัวเลขเข้าถึงหลักแสนเนี่ยมัน burn หลักล้านได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าจะมีการทำ staking USDC ดังที่เราเคยติดตามไว้จริงหรือไม่นะ ว่าทางด้าน Dev เอยทางด้าน นักพัฒนาทางด้าน Genius Lab เองเขาจะ สามารถทำเจ้าตัว staking USDC ได้หรือเปล่านะครับ อืม อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะ ส่วนยอด staking วันนี้เป็นไงบ้าง อ่า เริ่มดีดกลับมาแล้วนะครับ เพราะว่าวันก่อนที่เราติดตามมันค่อนข้างย่อลงไปค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็หลุดลงมาต่ำกว่า สิบสี่จุดหก นะ ตอนนี้ดีดกลับมาที่ สิบสี่จุดหก แล้วนะ ยอด staking ก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีพอสมควรนะ ในราคาที่ตอนนี้เริ่ม ย่อลงไปนั่นเอง ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นไงสำหรับยอด staking นะ สรุปแล้วก็คือมียอด staking บวกขึ้นมานะ อีก แปดร้อย ล้าน LUNC นะ แต่ที่จริงมันบวกเข้ามาเยอะนะครับ แต่ก็มียอดถอนออกไปเยอะเหมือนกันเนาะ มันก็เลยบวกมาน้อยเดียวเนาะ โดยทางด้าน Uncode นะครับ Uncode นะ ก็มียอด staking เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะ วันนี้ก็คือเป็น พันล้าน LUNC เลยนะ พันสองร้อย นะ แล้วก็ตามมาด้วยอ่อคริปโต คริปโตเนียนนะครับ คริปโตเนียนนะ ก็บวกมาอีก เก้าร้อย กว่านะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ อืม ส่วนใครที่ถูกถอนไปเยอะมากที่สุดนะ ก็จะเป็น Luna Class อ่า Classic Lab นะครับ ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆ อ่ะ มีอาการคันคอนิดนึงนะ ขออภัย ก็เราดูจากยอด staking แล้วก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ยังยังอยู่ในหน้าตาที่ค่อนข้างดีอยู่นะ ยังยังยังสวยงามอยู่นะ ยอด staking นะ อ่า ที่เหลือก็คือเป็นหน้าที่ของ Dev แล้วแหละที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามา staking ทั้ง LUNC ให้มากกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็สร้างโปรสร้าง สร้าง DApp ที่จะมา staking USDC ได้หรือไม่นะ เพื่อ หนึ่ง ลดอุปทานหมุนเวียนเนาะ แล้วก็ สองอ่าเพิ่ม use case และก็สามารถ burn เหรียญ LUNC ให้ได้มากที่สุดเพื่อกลับไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์ให้ได้นะ ก่อนอื่นเรามาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะ ข่าวบ้านเราโตดังไกลไปถึงต่างประเทศนะ โดยคุณเวกัสเองก็ออกมาทวีตนะครับว่า New List นะ ก็คือ Binance บ้านเรานั่นแหละ Binance ที เอช นะ Binance Thailand เนี่ย ก็ได้ออกมาประกาศนะครับ list เหรียญนะ Luna Classic นะ เรามาดูในต้นโพสต์ดีกว่าเนาะอ่า โดยประกาศล่าสุดนะครับ ที่จริงเขาเราเพื่อนๆเราก็น่าจะทราบดีแหละว่าอ่า Binance เราจะ Binance Thailand เนี่ย จะประกาศ list เหรียญอะไรบ้างนะ ในวันที่ สิบเอ็ด นี้นะ หรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละเนาะก็ทาง Binance Thailand นะ โดย Gift นะ ก็ได้ออกมาประกาศนะครับ จะมี list เหรียญ Luna นะ หรือว่า Luna สองจุดศูนย์ นั่นแหละ แล้วก็ Luna Classic USDC นะอ่าควบคู่กับจับคู่กับเหรียญ USDT นะ แล้วก็เหรียญเหรียญเถียอ่าเหรียญ เอ อาร์ นะ เหรียญเถานะ เหรียญเต๋านะ แล้วก็ W นะ แล้วก็ ที อาร์ บี นะ แล้วก็ เจ ที โอ นะ เอ็น เอส อาร์ นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด นี้นะ ก็ถือว่า อืม ค่อนข้างดีพอสมควรนะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าตอนนี้ต่างประเทศเขาค่อนข้างจับจ้องมาบ้านเรานะ เพราะว่าเขาเห็นศักยภาพว่าคนไทยเนี่ย ค่อนข้างชื่นชอบในเหรียญ Luna Classic ค่อนข้างมากนะครับ หลังจากที่ล่มสลายมาปุ๊บ โอ้โห volume จากบ้านเรานี่ไม่ไม่ใช่น้อยๆนะ บ้านเรานี่ก็ติดอันดับต้นๆเหมือนกันนะ ที่ชื่นชอบ Luna Classic เป็นอย่างมากนะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ว่าบ้านเรานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนะครับสำหรับ Luna Classic นะ แต่ที่แน่ถ้าคุณเวกัสมองเห็นอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ผู้คนเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย Binance ไทย Binance ไทยเนี่ย What is Binance ที เอช อ่า อ่า ก็มีคนถามนะ เฮ้ย Binance ที เอช นี่คืออะไรนะ Binance Thailand นะ เราก็ค่อนข้างโตนะ หลายๆคนก็เริ่มชื่นชอบนะ Let's go เนี่ย มันคือความหวังนะครับ บ้านเราก็เหมือนเป็นความหวังให้กับชุมชนลูน่าไปด้วยนะ อันนี้ค่อนข้าง ดีมากๆนะครับ เพราะว่าคนไทยชื่นชอบ แล้วก็ติดตามอยู่เสมอนะเรื่อง Luna Classic นะครับ หนึ่งในนั้นก็ช่องผมนี่แหละ ที่ทำ ที่ทำข่าวสารเกี่ยวกับ Luna Classic ให้กับเพื่อนๆนะ ได้รับชมกันตลอดนะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าว Exclusive นะ นิดนึงนะต้องบอกว่ามาพูดถึงเรื่อง อ่า ตอนนี้นะครับว่าเอกสารหลายๆอย่างหรือการพูดคุยกันระหว่างกลต.กับ ทางด้าน ที เอฟ แอล นะ โดยหลักตลาดหลักทรัพย์ สามแห่งนะครับ ใน สาม ส่วนนะ ที่เซกออกมาเปิดเผย แล้วก็ประเมินราคาว่า เอ้ย มันมี transaction พวกนี้นี่ ที่คุณขายไปแล้วแล้วก็รับเงินมากกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์นะ ฉันจะขอค่า ชดเชยคุณด้วยเงินเพียงแค่ สี่พัน ล้านนะ มันจะได้ไหมอะไรประมาณนี้นะ เอา เอาออกแนวต่อรองราคากันสักนิดหนึ่งนะ อืม จะได้ไหมนะ ก็อย่างว่าในการซื้อขายในก่อนหน้านี้มันคืออดีตไง ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ถ้าตีมูลค่าออกมาแล้ว มันไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะครับ โดยที่ เราก็ไปดูเนื้อหาข่าวนะ โดยบอกว่ายอดขายที่ทำโดย ที เอฟ แอล ระหว่างการล่มสลายที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็กลต.คำนวณค่าตอบแทนนะ เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ อันนี้เราก็น่าจะพูดถึงกันในไลฟ์ก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะแล้วเนาะว่า อืม เขาดึงมาจาก อ่า transaction ในช่วง ปี สองพันหนึ่ง นะ ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะ อ่า สองพันหนึ่ง นี่คือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขออภัย อ่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ก็รวมๆแล้ว อ่า วอลลุ่มมันทะลุไปถึง อ่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์เนาะ แล้วก็ Binance ก็ขอมาว่า เออ ขอ สี่พัน ล้านได้ไหมนะ อ่า ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ทางด้านกลต.ขอ สี่พัน ล้านเนี่ย มันคิดมาจากไหนเนาะ ก็คิดง่ายๆก็คือ อัตราดอกเบี้ยหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร ภาษีย้อนหลังแล้วกัน ถ้าตีเป็นบ้านเราเข้าใจง่ายๆนะ โดนภาษีย้อนหลังไปนะ สี่พัน ล้านนะครับ ก็ ก็ต้องไปคุยกับทางด้านกลต.กันอีกทีนะ ที่จริงแล้วข้อมูลพวกนี้นะครับ ส่งไปถึงมือทางด้านผู้พิพากษา อ่า ลาคอฟ ลาคอฟกันหมดแล้วนะ แล้วก็น่าจะคณะลูกขุนอะไรก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วแหละ ว่า อ่าจำนวนเงินหรือว่าเม็ดเงินอะไรพวกเนี้ย แล้วก็กลตขอค่าชดเชยเนี่ย ที่ไม่ได้เข้ากระเป๋าตังผู้เสียหายเนี่ย <laughs> มากถึง สี่พัน ล้านเนี่ย เออ มันจะไปอยู่ไหนเนาะ เออ ไปอยู่มือใครเนี่ย เออ เนี่ยแหละ สิ่งที่ส่วนหนึ่งเนี่ย แล้วก็จะเอามาชดเชยให้กับชุมชนผ่าน สี่พัน ล้านนี่เหรอ มัน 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 มันก็ดูแปลกๆนะ อืม มันก็ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าวันที่ สิบสอง เนี่ยจะเกิดอะไรนะ โดยบันทึกข้อตกลงนี้จะมอบให้สู่ผู้พิพากษาลาคอฟนะ ในวันที่ สิบสอง อีกทีด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ถึงมือเลยนะครับ แต่ที่จริงแล้วเขาก็น่าจะทราบได้อยู่แล้วนะ เราก็ไม่สามารถเดาได้อะไรได้สักเท่าไหร่ว่าเขาจะต้องชดเชยเงินเป็นจำนวน สี่พัน ล้านเป๊ะๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะต่อรองกันอยู่นะว่าเออขอจ่ายเท่านั้นเท่านี้ได้หรือเปล่านะ โดยรายละเอียดทั้งหมดที่เราจะรู้นะครับ ก็คือน่าจะหลังวันที่ สิบสอง นี่แหละ ว่าสถานการณ์มันจะไปในทิศทางบวกหรือทิศทางลบนะ ก็ต้องรอดูนะ จะได้กินหรูอยู่แพงหรือได้กินมาม่าต้มนะ อันนี้ก็สามารถคาดเดาได้อยู่นะ ก็คือวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ ก็ท่ามกลางการติดตามและความความกดดันเนาะ โดยชุมชนเองนะ ที่ไปถามทางด้าน ซี อี โอ ของ อ่า ลูน่า อ่า ลูน่านะ หรือว่า ที เอฟ แอล นะ ในตำแหน่งปัจจุบันนะ คือ หรือคุณคริสเนี่ย อืม แต่ก็พี่แกก็ไม่ได้ออกมาแถลงอะไร เพราะไม่น่ามีข้อมูลอะไรมาแถลงนะครับ หรือว่าอาจจะมีข้อมูลแล้ว แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ จนกว่าเอกสารนั้นจะถึงมือทางด้านผู้พิพากษาเอง หรือว่าผลคำตัดสินจากผู้พิพากษาเนี่ยจะออกมานะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่า Luna Classic นั้นจะไปในทิศทางบวกหรือเปล่านะ หรือว่า USTC นั้นจะไปต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูนะ ทึ่ง ซึ่งทางด้าน Crypto News Portal ก็ออกมาพูดเหมือนกันนะ โดยพูดถึง ซี อี โอ นะ เขาบอกว่า อืม ตอนนี้พยายามแบบจี้จุดถามข้อมูลนะ เรื่องคำตัดสินต่างๆ นู่นนี่นั่นเนี่ย เออ ก็ยังไม่มีการออกมาพูดคุยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ โดย ซี อี โอ ที เอฟ แอล คนปัจจุบันนะ ก็หน้าตาพี่แกก็เนี่ย <laughs> ยิ้มแฉ่งอยู่นะ ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเนาะ ก็ทำให้ อืม เรื่องราวมันค่อนข้างตึงเครียดกันอยู่พอสมควรนะ อ่า กับอีกอันนึงนะครับ เมื่อวานนะครับ Binance นะ ก็ได้ออกมารายงานเนาะว่าล่าสุดนะครับทางด้าน Binance นะได้ให้ ยืมเงินเนาะตีง่ายๆก็ยืมเงินนะ ให้กับทางด้านเทอร่านะครับไปมากกว่า หกแสน ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะอืมไม่แน่ใจว่ายืมไปทำอะไรนะ และคุณโดคอนกับเซกเมื่อวานอ่าเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนนี้ก็อาจจะมีส่วนนะโดยเนี่ยครับ <laughs> มียอด มียอดทั้งหมด หกแสนเลยนะ อืมก็ถือว่าไม่แน่นะครับว่าเขาจะเอาไปใช้งานอะไรนะ อ่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีก ทีนะครับ อ่า ก่อนจบนะก่อนจบเนื้อหานะที่จริงมันมีไม่เยอะนะครับ โดยคุณแฮร์รี่นะเขาบอกเขาทิ้งท้ายไว้นะครับเขาให้เรามาลองคิดวิเคราะห์กันดูนะว่า ราคาของ Luna Classic เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยราคาเขาไปยังไงนะ ราคาเขาตอนแรกนี่อยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนต์เนาะแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดีดไป หนึ่ง ดอลลาร์กับอีก สี่สิบหก เซนต์และปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยดีดขึ้นไป แปดสิบหกจุดห้าหก ดอลลาร์นะครับและปี สองพันยี่สิบสอง อีกนะครับ ดีดไปถึง หนึ่งร้อยแปด ดอลลาร์นะและอย่างนั้นก็โดนเททิ้งในเดือนจูนนะ อืม ทิ้งดิ่งลงมาเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนะครับและปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กับคำตัดสิน ที่ตกลงกันในกลตเองหรือว่าการพูดคุยเองนะครับก็ มีผลนะครับต่อราคาของ Luna Classic จะไปในทิศทางบวกหรือไม่อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้อง รอดูกันต่อไปนะสำหรับเนื้อหา Luna Classic ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ
ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ